กวนกวนขี้ยางที่เราไม่ต้องซื้อ หรือว่า เราหาเป๊ปหาอะไรที่ว่าอยู่ข้างบ้านเราก็สามารถทำได้ นวัตกรรมของกระโจดยางทำที่สวยงามคือเด็กเจดี ขี้ไม่เหม็นและราคาดีคือเด็กเจดีขายได้กำไร กรดนี้ขี้ไม่บวมไหลเช้ารวมราคาดี กรดนี้เด็กเจดีคนทำขี้ไม่เหม็นมือ สวัสดีครับผม Hnumthongdaeng เล่งเร่เตือนครับวันนี้ก็ Hnumthongdaeng มาอยู่ในป่าย่างที่ใกล้โคตรกัน อีกครั้งหนึ่งอีกวันหนึ่งวันนี้ก็จะมานำเสนอ เขาเรียกว่า พี วี ซี นะนี่ พี วี ซี ก็เรียกว่าไพร่ ไพร่ หรือว่าตัดปากเป็ดนั่นเอง ภาษา ภาษาไทยเรียกว่าไพร่การไพร่ก็คือการตัดติจะเลี่ยงนะ ถึงเนี้ย เราจะทำที่กวน มูลยางหรือกวนขี้ยางขั้นเทพกันนี่ ทำไว้สองขนาด สองขนาดสั้นหรือยาว แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ถึงทำไมที่ว่าจะต้องมาแนะนำตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสามารถทำได้เอง เส้นหนึ่งสี่เมตรสี่เมตรก็ ใช้ ขนาดสี่หุ่นสี่หุ่นนี่ก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าบาทเอง ได้ตั้งหลายอันถึงไม่ต้องไปซื้อเป่งๆเอามาทำเองก็ได้ แล้วก็วิธีการตัดนี่ก็เหมือนกันจะใช้เลื่อยหรือว่าใช้มีดก็ได้แต่ว่าตรงนี้ก็คือแต่งแต่งให้มันเรียบๆหน่อย ถึงเดี๋ยวเดี๋ยว Hnumthongdaeng จะพามาดูกันว่าวิธีการที่ว่า Hnumthongdaeng มากวนขี้ยางหรือว่าคนขี้ยางกับนี่กรดเจดี ว่าเราจะ กวนหรือคนกันอย่างไรเดี๋ยวพามาดู ยางกันก่อนว่าออกขนาดไหนโอเค นี่เห็น เห็นไหม ยางที่กรีดเมื่อคืน แล้วก็ตอนนี้ก็ยังย้อยอยู่จอกนี้ก็ อยู่ที่สองลิตรนี่สองลิตรตอนนี้กำลังใกล้จะเต็มแล้ว ถึงในลักษณะที่ว่ายางที่ยังย้อยอยู่ เราก็จะมีจอกเดิมนะจอกเดิมจอกกระเปจอกเล็ก หรือว่าถ้วยรองน้ำยางอันนี้ เราก็รับแทนไว้ แล้วก็เราสามารถที่ว่า คนกรดลงในนี้เลย คนกรดลงในนี้เลยก็ได้แล้วก็ตั้งไว้ใต้โคนหรือว่าเราสามารถเอาไปใส่ถัง แล้วก็ ไปแบ่งใส่ ถ้วยอื่นก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่ามันจะคนง่ายสักขนาดไหน ทำไมต้องอยู่ในลักษณะนี้ เราก็เติม กรด เด็กเจดีลงไป เห็นไหม ดูว่าจะแข็งเร็วสักขนาดไหน ถึง เห็นไหม เป๊ป พี วี ซี มันก็ติดเหมือนกันเหมือนกับไอ้อื่น เหมือนกับที่เขาใช้แบบอื่นแต่ว่าเราสามารถเนี่ย มันก็ออกง่ายออกง่ายนิดเดียว ถึงทีนี้ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเวลาเราทำสภาพจริง สภาพเวลาเราใช้งานจริงว่าเราจะใช้งานกันอย่างไรเดี๋ยว Hnumthongdaeng จะให้น้องสาวเคียนซาเป็นผู้สาธิต Hnumthongdaeng จะ เป็นคนพักและบรรยายโอเคไปดูกัน ครับเดี๋ยว Hnumthongdaeng จะพาไปดูน้องสาวเคียนซากัน ว่าจะใช้ กันอย่างไร โอเคสวัสดีครับน้องสาวเคียนซา
สวัสดีค่ะ
นี่เอาให้น้องสาวเคียนซาสาธิตวิธีการใช้ ว่าเราใช้กันอย่างไร
ค่ะ อันนี้ ตอนนี้ยังไม่ฮอตนะคะ ไม่ฮอตแล้วกัน
ยังไม่ฮอตนะ
ค่ะ ยังไม่ฮอต
ยังไม่ฮอตคือยางที่ว่า
ค่ะ
ภาษาใต้ก็คือยางมันยังออกยังย้อยอยู่
นี่อันนี้ อ่า
เขาเรียกว่าไม่ฮอตตี
อ่า แล้วก็เรามาหยดน้ำกรดกัน
<laughs> นี่ เราก็มาหยด กรดเด็กเจดีแล้วก็ใช้คนใต้ คนหรือว่ากวนนั่นเอง
ค่ะ คนให้ทั่ว อืม
นี่ ตอนนี้เอง โอเคไปต้นอื่นต่อเห็นไหมมีจอกเล็กสำรอง
อืม
เราก็รับไว้เพราะว่ายางก็ยังไม่งดที่แล้วก็ยางยังยังย้อยอยู่
เนี่ยตอนนี้มันใกล้จะงดแล้วก็เรากวนข้างในเลย
แต่ว่ายางใกล้ที่จะหยุดไหลแล้วหรือว่างดแล้วนี่เราก็สามารถกวนลงไปได้เลยในจอกไง
อ่ากวนแล้วก็ตั้งไปเลยแหม
แล้วก็เอา เอามูลยางที่เช้าที่แล้วก็เราสามารถใส่ตกแต่งเข้าไปได้ให้เป็นก้อนใหญ่โอเคไปดูกันต่อ
สวย อืม
ถึงเรามาดูต้นนี้กัน ตอนนี้ก็คือยางใกล้จะงดแล้วเหมือนกันเราก็สามารถกวนให้มันแข็งในจอกได้เลยด้วยกรดเจดี สบายมากถึงน้ำเลี้ยงจะเยอะอย่างไรก็ เราสามารถที่จะใช้อย่างนั้นได้เลย ใช้ใส่ไว้ได้เลย นี่ต้นที่ออกน้อยเราก็กวนได้ ถึงไอ้ที่ว่าที่กวนที่ว่าหนุ่มทองแดงทำมาจาก พี วี ซี ตัวนี้ ตัวที่ทำปากเป็ดนี้ก็คือเราสามารถ กวนให้ถึงท้องได้นะ คนคนให้ถึงทอง <laughs> เราไปดูติดตามไปดูเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ก็ออกครึ่งจอกกว่า
ทำไมตอนนี้
ครึ่งถ้วยกว่าถ้วยนี้สองลิตรครึ่ง
เราจะเตรียมไว้ตั้งเสมอเสมอ
เราก็มีจอกเล็กอีกอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวว่าเรากวนในนี้ก่อน
นี่เราก็ใส่กรดเด็กเจดีย์ลงไปเลย แล้วก็เราคนคนคน ดูตามปริมาณที่ว่าให้มันเข้มข้น
พอหมด
ให้มันเข้า
เราใช้สักนิดหนึ่งมันเยอะเกิน
เพราะว่าช่วงนี้ ยางแก่ใกล้ข้นแล้วก็ใช้ยาเร่งสูตรพม่าพอสูตรพม่าทีนี้น้ำเลี้ยงมันเยอะน้ำเลี้ยงมันเยอะเลยต้องใส่ปริมาณเพิ่ม นี่
เห็นไหม
เรากวนเสร็จแล้วก็
แค่
เราสามารถที่ว่าจะเอามาใส่ ในถ้วยรองรับน้ำยางหรือจอกยางข้างล่างได้เลยเห็นไหม นี่จะทำให้ขี้สวยราคาก็ดีด้วย ถึง
แล้วก็เราก็รับต่อ
ถึงถ้วยลูกใหญ่เราก็สามารถรับไว้ต่อได้เพราะว่ายางก็ยังไหลไม่งอดที
เห็นไหมยางจะเววสวย
สภาพยางก็จะแววสวยด้วยกรดเด็กเจดีแต่วันนี้ที่ว่ามานำเสนอก็คือมานำเสนอที่กวนที่กวน
อืม นี่
เห็นไหม ถึงในลักษณะเพราะว่าเราใช้หลายๆต้น เราก็สามารถสะบัดข้างในไม่ไม่ยาง ไม่ยางติดก็ได้
ตัวนี้ยัง ยังเป็นนูไม่ต้องสะบัดก็ได้
ที่ว่าใช้ที่เป็นรูและก็กรวง เพราะสามารถที่ว่าเขาเรียกว่าอากาศมันจะไม่อยู่ข้างใน ถึงถ้าว่ามันติดเยอะๆเราก็สามารถเอามือแกะออกหรือว่า
หรือว่า
รูดกับใบยางก็ได้
นี่ก็ได้
นี่นะ เพราะว่าถูกกรดเด็กเจดี มันก็จะแข็งเราก็สามารถรูดออกได้เลย โอเค ไปดูกันต่อดีกว่าให้น้องสาวเคนตราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไป ตามไป เราก็แอบถ่ายให้เขาทำกัน นั่งยองๆแล้วก็คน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  ยิ่งเราจะคนเยอะเท่าไหร่มันก็มูลยางขี้ยางก็ จะสวย แต่ความจริงแล้วเราก็คนไม่ต้องเยอะก็ได้ เพราะไอ้ที่คนในลักษณะนี้ที่ว่าเป็น ทรงปักเป็ดตัวนี้มันจะ เขาเรียกว่าเหมือนกับไม้พายเรือนั่นเอง เอถึงกระถังที่ เอามาเตรียมไว้นี่ก็คือไว้สำหรับต้นที่ว่าออกเยอะ ออกเยอะใกล้จะเต็มจอกเราก็สามารถใส่ถัง ใส่ถังแล้วก็เอาไปใส่ กับต้นที่ออกน้อยหรือว่า เอามาไว้ผสม ผสมในถังแล้วก็เทใส่จอกเล็กๆสามารถเอาใส่
ไปใช้จอกเล็ก
ใส่ในจอกเล็กๆได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเรื่อยๆสัก ตอนนี้บรรยากาศหน้าแล้งหน้าแล้งที่ว่าใบยางร่วง ร่วงตอนนี้ก็เป็นแต่ว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นก็เค้น น่าจะเค้นได้นะก็เรียกว่าใบ ฤดูใบไม้ร่วง แต่ว่า ประเทศไทยประเทศไทย ใบไม้ร่วงแล้วมันร้อนด้วยมันไม่ใช่ร่วงอย่างเดียว ร้อนร้อนมากร้อนถึงเกิดไฟป่าใครที่ว่าป้องกันไฟป่าก็สามารถไปดูคลิปที่ผ่านมาของหนุ่มทองแดงได้นะ ที่ว่า ดี ไอ วาย เครื่องตัดหญ้า แล้วก็คลิปหลายๆคลิปก็สามารถตามกลับเข้าไปดูกันได้เข้าไปดูในช่องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยเห็นไหม วันนี้ก็มานำเสนอ ไอ้ที่ว่ากวนกวนขี้ยางที่เราไม่ต้องซื้อ หรือว่า เราหาเป๊ปหาอะไรที่ว่าอยู่ข้างบ้านเราก็สามารถทำได้หรือใครที่ว่ามีไม้ไผ่นะไม้ไผ่ ไม้ไผ่ในลักษณะของไม้ไผ่เกลียบที่ว่ารูใหญ่ๆเราก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันเพราะมันจะลื่นเหมือนกัน นี่ แต่นี่ก็คือแนะนำก็คือ พี วี ซี เพราะ พี วี ซี หาซื้อง่าย คือง่ายใจกล้อง ถึงกดเด็กเจดีเราก็ซื้อง่ายใจกล้องเหมือนกัน เราก็สามารถเอามาเปิดใช้กันได้ง่ายๆเลย ถึงขี้ยางยังสวยไม่บวมไม่บวมน้ำเพราะว่ามันจะรีดน้ำออกแข็งดี ไม่เพล็ดเพล็ดว่าวันนั้น เห็นไหม เราก็สามารถตั้งใต้โคนไว้เลยเลย โอเคเดี๋ยว ตอนที่มีใบยางอยู่เราก็สามารถหยิบออกได้เลย ตอนไหนที่ว่าต้นเล็กๆยางไม่ออกเราก็เห็นไหมเอามาใส่ใส่ในจอกรวมกันแล้วก็ทำให้ขี้สวยทำให้มูลสวย ด้วยจอกลูกใหญ่หรือว่าถ้วยรับน้ำยางลูกใหญ่นี่ ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะเที่ยงแล้ว หลังจากกรีดเสร็จก็รอให้ยาง หยุดไหลหรือยางงดนั่นเอง พอยางงดเราก็มาหยดกรด กรดเด็กเจดีกัน เพื่อให้มูลยางสวยไม่เหม็น นี่แล้วก็ยังขายได้ราคาดี นี่ เราก็สามารถทำความสะอาดแป๊บ พี วี ซี กวนของเราได้ตลอดเวลาเพราะมันไม่ติดหมกไม่ติดตุ่มไม่ติดอะไร ลื่น สามารถสะบัดหนัดๆได้เลยพยายามข้างตรงกลางอย่าให้อย่าให้มันตัน นี่เดี๋ยวเราจะมาดูในรูกันเห็นไหม ใกล้จะตันแล้วแต่เราอย่าปล่อยให้มันแข็งแล้วเราก็ จะใช้วิธีสะบัด นี่นะ นี่เราสะบัดก็มันออกทิ้งไปเลย
อืม อืม
นี่ก็คือเศษยางที่เราไม่เอา นี่รูก็เกลี้ยงต่อใช้งานได้ต่อถึงเราก็สามารถ เก็บใช้ใช้ได้ กันทุกวัน แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมใครอยากได้ขี้ยางสวยขี้ยางไม่บวมราคาดีหรือว่าตอนนี้ กดเด็กเจดีก็ หาตัวแทนจำหน่ายอยู่เพราะว่าหลายๆคนที่ดูคลิป Hnumthongdaeng ก็อยากจะใช้กันมากแต่ว่ายังหาซื้อกันไม่ได้ ก็เลยร้านค้าร้านขายร้านจำหน่ายร้านไหนอยากเป็นตัวแทนก็ สามารถติดต่อใต้ใต้คลิป YouTube ของหนุ่มทองแดงได้เลยหนุ่มทองแดงจะติดแท็กไว้สามารถติดต่อควายขายคุณบุ้มหรือว่าคุณเตียนได้เลยทั้งภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานตอนนี้เขาก็ใช้กันเยอะแล้วแต่ก็ยังไม่ทั่วประเทศไทยที่เพราะว่าคนไทยเราทำขี้ยางกันเยอะแต่ เด็กเจดีของเราก็ยัง ยังไปไม่ทั่วถึงที่เพราะว่าตามตรอกตามรอยก็สามารถเอาไปใช้รายได้ได้ดีโอเควันนี้ก็ขออนุญาต ที่จะกล่าวว่าลากันไปก่อนแล้วก็เคยเห็นว่า ไอ้ที่กวนขี้ยางนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้คนอื่นเห็นด้วย นี่ว่าทำในลักษณะนี้เดี๋ยวเช็ดได้เวลหน่อย นี่ เราก็สามารถใช้ได้ตลอดเวลาไม่เปลืองไม่ ไม่ขาดทุนเออ <laughs> ก็เรียกว่าสามารถแนะนำคนอื่นให้ไปใช้ให้ไปทำกันได้โอเคก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็แนะนำคนที่ว่า ใช้กันหลายๆคนเอาได้เอาไปใช้กันได้เป็นประโยชน์โอเควันนี้ก็ขออนุญาตที่กล่าวว่าลากันไปก่อน
บ๊ายบาย
บายบายครับผม เร็วเข้าเร็วเข้าอย่าช้าอย่าพลาดรถ ยางพาราราเด็กเจดีเจริญทรัพย์ ขี้ยางไม่เหม็น แข็งตัวไวหนีฝนได้ แกะง่ายไม่ติดถ้วยไม่บวมน้ำมีคุณภาพ รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทย รายได้ดีกำไรงาม ติดต่อคุณบุ๋มควายขาย ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สาม หก สาม หก สี่ หรือทางโซนภาคใต้จะติดต่อที่คุณเทียน ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก หรือ แอดไปที่ เฟซบุ๊ก ยายหนูหมูหยอง หรือจะกดทางแฟนเพจที่ กรดเด็กเจดีได้เลย แล้วก็ ติดต่อคุณบุ๋มทางไลน์ก็ได้ที่เบอร์โทร ที่ดังกล่าว โอเคอย่าช้าอย่าพลาดเร็วเข้าเร็วเข้าตอนนี้คนต้องการใช้กันทั่วประเทศไทยขาดแต่ ตัวแทนจำหน่าย เร็วเข้าเร็วเข้า